ครับสบายดีพี่น้องปองปายเบิร์ดผู้ทุกคนวันนี้ผมก็บอกบ้านด้วยก่อนเนาะให้เขามารับชมเนี่ยก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้บ้านนี้เด้อพี่น้องเด้อวันนี้เขาไม่มันกินตำหุงพี่น้องมีหน่อไม้ต้ม มากับบ่าวพุด ไอ้ยังวะบ่าวซื้อสองจาก
มันแดงไต
บ่าวนนแดงไต่ผ้าสวบพี่น้องเอ้ยฝากติดตามไปเด้อ
สวบจิสวบจิ
อ่ะบ่ได้อย่าห่างมันสิคำเลยพี่น้อง
มามาเลยพี่น้องเด้อ
ตำหุงเพียวๆมื้อนี้บ่มีผักบ่มีอีหยังกับแกล้มก็มีแต่หน่อไม้ต้ม
มา ของฝากจาก
จัดไปของฝากจากซอฟปลาว
สปปล
จากลาวไต่นครก็อะไรอย่างมาคอนเพ่ง ไข่บวงห่วง ป๊าป๊ามาม่าสอนมาให้ใช้ช้อน อืม ลองคนอื่นก่อนน้องไม่แบบมาหาตบมายังมาแบบเปรี้ยวๆกินเลย มาข้าวเหนียวเนี่ยเนี่ย
ต้มมาทันเนาะ
คำก่อน จับไปนู้น ร้อยเออเอาอย่างอยู่ อืม ก็ได้เลยเนาะเออก็ได้แหละ อย่าลืมก็น่ากินหน่อย เคยลืม อัดจนกินเดียวแล้วลืมอัดคลิป
เสียพี่น้องเสียต้องเพชรโอ้ทำไมแกะของเขากันเว้ย
เมื่อกินโดนน่ะ เฮ็ดไปยังพี่น้องเลย เจอกับบาวัดต่ำยังไงได้สิบมิตรขึ้นไป
ทั้งเพชรทั้งเสีย
เมื่อนั้นต่ำเศร้ามิตร มึง รถยังไม่อีก หลายเพื่อนแห้ง
โดนเดเวลลงมา
ใส่เสือสมัดกันขอใส่ก่อนเพื่อนได้เนี่ย ไม่ใส่ที่ดำจะอีก
เสือในหอมมันจะสีดำ
ใส่มือพี่น้องเลยจึงเสียบ บ่าวนวลแดงใต้
แดงแต่ลงไปว่ามีคนเบิ่ง ตายแต่น้ำกันนั่นนะเขาก็ว่าเป็นผัวเมียกัน
อืม มีความหมิ่นหนึ่งนะความหมิ่น บอก เป็นแฟนกันเหรอ ได้พี่น้องเลย ปะถอก็ร้านเคย ฉันไม่ชอบผู้ชายนะ ของมันคือเหลือง
มันก็คือลำดัง คำครับ เนาะ
ไปดึงเลยเนาะ นะครับในคอม ขาวจังหวะ
อู้น้ำมันทองเลยแม่
ไอ้ขาก็ดีหน่อยเลย
เป็นเพชร ไปกินเพชรปันไม่เชื่อ
บ่าววันตักคุยให้พี่บังให้มาเพชรมาหาบ่าววัน ตักไป เพชรเป็นหยัง เอาจะแบบน้ำตาไหลยาวๆ
คุณยิ่งต่ำเลยดิ
เมืองที่ไหน ไปแทงอีดี บรรยากาศหลังเลยงานต่อพี่น้องเลย แต่มันเก่าเมืองเดิมดาดฟ้า
ลมพัดเย็นๆท้องฟ้าครึ้มๆ
มันนี้บรรยากาศเย็นบรรยากาศดีฝนหมดตก เหมือนท้ายนะผมท่านแบบคำก่อน อันนั้น <laughs> มาบ่อยตก จับเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเด่น จะได้ผิวขาวผิวงาม คือต่างประเทศต่างประเทศเขากินหน่วยหน่วยอ่ะ โอ้ มันเป็นหรอก ไม่ใช่อย่างนี้คิดไปคือจะจบใบพี่น้องเลยเห็ดแห้ง
อ่า
เออ
ซิมบิดเลย สำหรับกินให้ฝากไว้เท่านั้นไปเนาะเพชรแห้งแล้วเอาไว้แล้ว
ว่าบ่
ฝากไว้
<laughs> ปวดพ่อไอ้พี่น้องไหวเพชรแห้งมา ผมว่ากูตาย บ่เบิด บ่เท่า บ่อยากแนะนำให้กินเพชรไปเด้อพี่น้องผู้ใดที่ ท้องบ่ดีเนาะ ไม่กินเทได้กะ บ่เป็นหยังพี่น้องเลย ไปหากิน ตาแตกเลย เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยแท้ สำหรับคลิปนี้ก็เสียใบเพียงถึงเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กด subscribe ให้วันเด้อพี่น้องขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบายเฮ็ดแดง